วันที่อะไร19ป่ะ นะ19 นะ
19 กรกฎาคมนะครับถ้าใครดูวันที่
พระหมดเป็นเรื่องเลย
ใครดูเดือนมิถุนายนนะครับ
หมด
พระหมด
เฮ้ยมันยังมีคนถามหาไอ้ก้างปลาอยู่ไหมสมเด็จ
มี ทุกวันนี้ยังมี
อันนั้นคลิปทำไป2 ปีที่3 ปีที่แล้วนะครับ
เพิ่งจะมาดูกัน
ซึ่งจะมาดูกันอันนี้นะครับถ้าหมดแล้วเนี่ย ในภายในเดือนผมว่ามีไม่ถึง500มี 300-400 องค์
ก็คิดว่าถ้าคนเก็บจริงๆนะเขาเก็บที5 เหรียญ10 เหรียญนะเขาเก็บจริงๆนะ
ครับ
คือเขาเห็นเหรียญสวย
ครับ
นะเขาไปเห็นที่ไหนมาอาจจะไม่เหมือนเราก็ได้หรือเราไม่เหมือนใครก็ได้
เหรียญนี้มีตาดำนะครับ
มีตาครับ
มีเม็ดตาสีดำ นี่เฮ้ยพี่ใหญ่ทำไมถึงได้
คือมันดวงมันต้องสมพงกันนะเขาถึงจะให้เราคนเราถ้าไม่ถูกคอไม่เคยไม่ใช่พี่น้องไม่ใช่ญาตินะ
เป็นเหรียญแกะนะครับไม่ใช่เหรียญถอดนะครับ
เราไม่เล่นเหรียญทอดอยู่แล้ว
นี่นะครับที่นี่เป็นเหรียญถอดเหรียญแกะนะครับไม่ใช่เหรียญถอดนะครับ
ของเราเนี่ยเหรียญเดิมตัวหนังสือนูนไม่มีเบอร์ไม่มีบวม
ครับ ครับ ครับ
คมชัด
ครับ
นะดูง่ายสบายตา
ครับ
แฝนก็ไม่อายใคร
เฮ้ยพี่ใหญ่ทำไมคนนี้เขาได้เหรียญเยอะหรือบ้านเขาอยู่เคยอยู่ชัยนาท
บ้านบ้านบ้านอยู่หลังวัด
หลังวัด
เฮ้ย
บ้านอยู่หลังวัด ไม่ใช่หน้าวัดหลังวัด
หลังวัด
แต่ไม่บอกว่าใคร
ถ้าใคร เดี๋ยวก่อนถ้าใครอยาก ให้ผมไปตามไอ้เจ้าของบ้านนี้นะครับ เดี๋ยวจ่ายผมมาสัก20,000เดี๋ยวจะขับรถไปชุมพรให้ไปทำเรื่องสวนทุเรียนและเล่าเรื่องประวัติให้ให้พอไหมไป 20,000ไปชุมพร
เยอะ ไป10,000เดียวไปกลับ
10,000
8,000ประมาณ 8,000
ค่าน้ำมันใช่ไหม
ค่าน้ำมันไปกลับ 8,000
แต่ถ้าใครให้ผมไปตามประวัตินี้นะครับไอ้คนอยากรู้มากนะครับจ่ายมา20,000เดี๋ยวไปทำให้อย่างดีเลยว่าเขาเป็นคนหลังวัดโคสิต
20,000
ชัยนาท
ถ้าเอ่ยชื่อนะเขารู้กันหมดเลย
เฮ้ย
จริง
ห้ามบวย
คนชัยนาทรู้เหรอ
ๆเขารู้เลย คือ แต่ต้องเป็นคนในพื้นที่นะคนนอกพื้นที่ไม่รู้หรอกเชื่อผมดิ
ถ้าใครอยากรู้ว่าได้มาจากใครนะครับจ่ายมาอีก20,000เดี๋ยวไปทำให้ไม่ใช่ลงไปทำมีทุนทั้งนั้นนะครับ
เพราะว่าเรามองว่าพระที่ได้มานี้ มีที่มาที่ไปที่ชัดเจน
ครับ
เขาไม่ได้อ้างอิงจากเซียนเพราะเซียนเพิ่งจะมาเล่นพระกัน
ครับ
คนที่เก็บเขาเก็บจริงๆนะฝ่าเราจะได้มาฝ่าจะพูดคุยกันได้เจรจากันได้เนี่ย
เขาว่าชุดนี้ปั๊มเป็นแสนเหรียญนะครับรุ่นนี้
ก็ เยอะๆนะ
เยอะมาก
เยอะเยอะที่ค่านิยมสูงสุดนะตอนนี้นะ อันดับแรกเขาหาเนื้อตะกั่วความสวยไม่ได้สรุปว่าอยู่ที่ผม
ครับ
ฝาบาทที่บอกสวยแชมป์หาแชมป์ได้อยู่ที่ผม
ครับ
อาบาก้าสวยแชมป์แบบไม่โดนเลยอยู่ที่ผม สรุปว่า ผมทำพระปลอมหรือเปล่าทุกวันนี้ยังคิดอยู่ว่ามีทุกอย่างของเกจิในประเทศไทย
แต่หารู้ไหม
ขนาดปูทิมนะ พี่เทพมาทำคลิป
ครับ
วางเป็นผืน
ครับ
ซื้อมา8 ล้าน
เดี๋ยวกัน
หาว่าเราปั๊มพระขาย
พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ
ปูโต๊ะก็เหมือนกัน
ตอนนี้คนเล่นไปแล้วเท่าไหร่
ก็มียังมีผมยังมีพอมีอยู่เลยอยู่